ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเยี่ยมแปลงปลูกมะพร้าวทับสแกโซนอีสานใต้ ซึ่งมะพร้าวทับสแกที่เป็นแปลงใหญ่ๆในโซนอีสานใต้มีหลายแปลงมาก โดยเฉพาะอุบลนี่รวมแล้วไม่ต่ำกว่า 150 ไร่ครับ ผมเป็นคนขับรถช้าแล้วก็จอดบ่อย จากทับสแกมาจนถึงอุบลราชธานี ผมใช้เวลาวิ่งถึง 2 วัน 1 คืนเลยทีเดียวครับกว่าจะถึง คิววันนี้ก็มาถึงที่อำเภอเหล่าเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานีครับ มาเยี่ยมแปลงพี่กัมพล ซึ่งที่นี่ปลูกมะพร้าวทับสแกแท้ถึง 350 ต้น ก็ถือโอกาสมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ เรื่องของการให้ปุ๋ย การกำจัดแมลงต่างๆทำยังไง โดยเฉพาะด้วงศัตรูตัวร้ายของชาวสวนมะพร้าว หรือคำถามที่ว่ามีมะพร้าวแล้วจะไปขายใคร คลิปนี้ไม่คุยกันเรื่องวิชาการนะครับ ถือว่าแลกเปลี่ยนกันว่าพี่เขาดูแลแปลงยังไง เพื่อจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ ที่อยู่ในพื้นที่โซนใกล้เคียงจะได้นำไปปรับใช้ เรามาติดตามไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ไม่มีใครหรอกที่ไม่รักเมืองไทย เมืองไทยงดงามตามวรรณคดี จงภูมิใจเถิดเกิดมาเป็นคนไทย เหนือกลางอีสานใต้งดงามในทุกฤดู จะชวนมาสูดอากาศให้เต็มปอด แล้วชวนมากอดเมืองไทย เรารักประเทศไทย ท่องเที่ยวไปให้สุดทาง ชายระวีสวัสดีครับ
อย่างเงี้ยเอาทัน พอเอาทันแต่เนี้ยก็คือมันก็ยังเนี่ย
ครับ
ยอดมันก็จะขาด
ครับ
อย่างเงี้ยถ้าเกิดเอาไม่ทันก็เลี่ยงก็
เสียบยอด ครับ
ตะก็มันก็จะเจาะเข้าไปเนาะ
อันนี้ก็แปลงนี้พี่กัมพลดูเองนะฮะดูเองคอยเดินตรวจตาดูตลอด
ก็เสร็จ
แปลงที่โขงเจียมอะครับ
ครับ
ไม่มีด้วงเลย
โอ้โหโคตรโชคดี
ไม่มีเลย4 ปี
ครับ
ตอนนี้ตกลูกแล้วครับพี่
ก็ปลูกก่อนผมปีหนึ่ง
ครับ แต่ของแปลงนั้นอ่ะของเขาก็คือเอาน้ำจากแม่น้ำเลย
ครับผม
น้ำไม่ขาด
มาไม่ขาด
ครับ
ผมมีตามยถากรรม
อันนี้ 3 ปีใช่ไหมครับพี่
ผมประคองไม่ให้ตาย 3 ปีก็ครบ 3 ปีตอนเดือนมีนา
มะพร้าว 3 ปี มีนานี้
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
มะพร้าว3 ปีนะฮะ ก็ หลายคนถามว่ามันแบบ ต้องดูแลยังไงเนาะมะพร้าวอ่ะน้ำน้อยอยู่ได้แต่ถ้าน้ำเยอะอาจจะดีนะครับเดี๋ยว
อยู่ได้ครับ ครับ ช้าหน่อยผมว่าแต่ถ้าเกิดมันสตาร์ทติดแล้วมันก็น่าจะพออยู่ได้
ครับ ที่บ้านผมมีอยู่แปลงหนึ่งคือไม่มีน้ำเหมือนกัน
ครับ
ก็อย่างเงี้ยแหละมันไม่ค่อยโต แต่ดี
เนี่ยหนักหน่อยก็เรื่องด้วง เพราะว่า
แต่ที่น่าทึ่งคือพี่กพลอยู่ดูคนเดียวตัดหญ้าคนเดียว
ตามกำลังทรัพย์ <laughs> ตามกำลัง เนี่ยแล้วก็มันมีไอ้ตัวไอ้แปลงนี่
ครับ
ลงยายังไม่ได้เลย แล้วก็อันปัญหาของผมเนาะเนี่ย
ครับ
แต่ว่าไอ้แมงดำหนามเนี่ยผม
อ่า
เนี่ยไงนี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ อ่าเอ้ย
เนี่ย
อู้จับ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 
เนี่ยคือแมงดำแต่ว่าผมมันมีอยู่ต้นนี้คือแมงผมยังไม่
อันนี้นะครับ
ได้เข้ามาจัดการมัน
อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือ แมงดำหนามเห็นไหมฮะอันนี้
เนี่ยถ้าลงแล้วอันตรายแต่ว่าก็ยัง
เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ
น่ากลัวน้อยกว่าน่ากลัวน้อยกว่าด้วง
ใช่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 
เพราะว่าเดี๋ยวฉีดยาก็พอได้ครับผม
ก็ต้องฉีด ตอนแรกคือปล่อยแมงหางหนีบแล้วก็อยากจะเลี้ยงแบบอินทรีย์เนาะ
แมงหางหนีบ ใช่แตนเบียนอะไรพวกเนี้ยเอาไม่อยู่
อ่า ตอนนี้คือดูแล้วว่า
ครับ
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ต้องใช้ยา
อืม
ครับ
นี่เรายังไม่ได้ใช้ใช่ไหมพี่
ใช่ยังไม่ใช้เหมือนกันคือเขาเรียกอะไรวะ
ครับ
คือผมก็พ่นทุก3 เดือนแหละแต่เนี่ยแต่ต้นเนี้ยมันหลงตา
อืม อืม
เดินเจอแล้วแหละแต่ก็เลยยังไม่ได้มาซ้ำ
ครับ อืม
ครับผม โอ้ถ้าไม่พ่นนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งแปลง
เออเนี่ยแมงดำหนามสังเกตคือใบมันจะเหี่ยว
ครับ ครับ
ต้องสังเกตนะครับบางทีถ้าเกิดไม่สังเกตมันก็ แป๊บเดียวเนาะพี่เนาะ
ครับต้อง
เนาะ
ถ้าพื้นที่เรามันมีโรคอ่ะ
ครับ
มันก็ต้องลงแปลงไปไว้ครับเพราะว่า
อืม
ถึงนี้มันมาจากไหนมันระบาดคือมันมีตั้งแต่มะพร้าวบ้านนั่นแหละ
อืม ครับ
ผมสังเกตดูแถวแถวตำบลอำเภอผมเนี่ย
ครับ
ยอดมันจะแบบเป็นอย่างเงี้ยหมดเลย
อืม
นะครับแล้วก็ แถวๆนี้เขาเลี้ยงวัวไงพอเลี้ยงวัวปุ๊บ
ครับ
ดวงแรด
อ่า
เพราะว่ามันเป็นทุกๆบ้านเขาจะเลี้ยงวัวเนาะแบบชนบทบ้านเราเพราะว่าพอเลี้ยงวัวปุ๊บเขามีคอกวัวขี้วัวปุ๊บแมงด้วงมันก็จะไปเพาะอยู่ตรงนั้น
อ่า ครับครับ ครับ อืม อ่าใช่
ก็ออกจากคอกวัวมาปุ๊บก็มาลงแปลงเรา
อืม
ครับ
แล้วแถวนี้เขาปลูกมะพร้าวเยอะไหมครับพี่
มะพร้าวอ่ะก็ถ้าอำเภอนี้เหรอ
ครับ
อำเภอผมก็มีผมนี่แหละปลูกแปลงใหญ่สุด
เราเสือโกกนี่เราเสือโกก อืม
ก็มี ประมาณ3 เจ้าเขาปลูกมะพร้าวน้ำหอมก็มีเจ้าหนึ่งเขาปลูกอยู่
ครับ ครับ ครับ
ก็ประมาณ300 ต้น 200-300 ต้นเขาก็เจอปัญหาเดียวกับผมนี่นะครับผมก็ได้คุยกันอยู่
อืม อืม ได้คุยอยู่ใช่ไหมฮะ
ปัญหาก็คือไอ้ตัวด้วงไอ้ตัวแมงดำหนาม
แต่เขาเก็บผลผลิตหรือยังครับ
ยังครับ
อ่า
ครับผม
โอเค
เขาก็คิดว่ามันง่ายนั่นแหละเหมือนผมตอนแรกว่าไอ้มะพร้าวมันไม่น่าจะมีอะไรวุ่นวายเพราะว่าแต่ก่อนเราโตมากับมะพร้าวมันก็
อ่า
เราไม่ได้ดูแลอะไรมันมากมายเราก็ได้กินแต่โลกมันเปลี่ยนไงพอโลกมันเปลี่ยนปุ๊บมันอากาศมันเปลี่ยนมั้งผมว่าพวกแมลงอะไรมันที่เราไม่เคยเห็นก็เห็นไอ้เนี่ยก่อนไม่มีนะแมงดำหนามมันไม่เคยมี
ครับ ครับ อืมอืมอืม ครับ อ่าถ้าสมัยก่อน
ครับ
เลยนะไม่มีรังแล้วมันก็มากับมะพร้าวบางทีบางส่วนก็มาจากอินโดก็มีนะครับที่แบบมะพร้าวอินโดเข้ามาเนาะแต่ก็ไม่อยากจะไป
ใช่ ครับ ครับ ครับ
ว่าถึงเพื่อนบ้านนะแต่ว่ามันก็เข้ามาใช่
ที่ว่ามันดุๆไปสมัยนั้นแต่มันก็ลามขึ้นมาลามขึ้นมา
มันแต่หลายคนก็คิดว่าแบบปลูกมะพร้าวแล้วปลูกง่าย
ครับ
เออจริงๆมันก็ง่ายนะพี่
มัน
<laughs> แต่ว่า
ง่ายไหม
ดูหน่อย
ครับ
แค่นั้นเอง
ก็นี่แหละก็มีแค่3เรื่อง
ครับ
ที่ผมว่ามันเป็นปัญหาคือแมงดำหนาม
ครับ
แล้วก็ด้วงแรด
อืม
แล้วก็ด้วงงวง
อืม
ด้วงงวงนี่ก็ยังไม่เท่าไหร่
ครับ
แต่ด้วงงวงก็ดุนะคือลงต้นแล้วตายแต่มันต้องอาศัยด้วงแรดเนาะถ้าเกิดเดินอ่ะผมอาศัยเดิน
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
เดินเดินเดินทุกๆสัปดาห์
เดิน เดินบ่อยๆ
ครับผมก็คือรดน้ำอะไรก็เดินดูไปด้วยผมก็ใช้สายยางในรถเอา
เนาะ ครับ อืม เดินรถสายยางเลยเหรอพี่โอ้โหสุดยอดสุดยอด
<laughs> ใช่ <laughs>
แต่การเดินรถสายยางมันก็ได้อย่างหนึ่งคือเราก็เดินมองเราเห็นนะเนาะ
ใช่มันได้ตรวจแปลงไปด้วย
ใช่ใช่
เนี่ยต้นนี้ก็รอดตาย เดี๋ยวจะไปดูต้นที่มัน รอดตายจาก ด้วงอยู่แปลงฝั่งโน้น
ครับ พี่กำพลใช้ปุ๋ยอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ปุ๋ยเหรอ
ครับ
ผมใช้เป็นขี้เป็ดกับขี้ไก่ครับผมใส่ปีละ1ถุงประมาณ30โล
ครับ
ก็ใส่รอบๆโคนทิ้งไว้
อืม
ขี้เป็ดจะโอเคนะเท่าที่ดู
ก็คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยสูตรเลยใช่ไหมพี่
ปุ๋ยสูตร15ใส่ครับช่วงหน้าฝน
ครับ
แล้วก็ใส่เป็นขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่แล้วแต่จะหาได้ก็
ครับ อืม
รอบโคนกระสอบหนึ่ง
อืม
ก็ใส่ไปเลยรอบไว้ แต่เท่าที่ดูขี้เป็ดมันจะ work มากขี้เป็ดเขียว
ครับ ครับ
อย่างขนาดครับผมพวกทุกเนี่ยปีที่แล้วผมใส่ขี้เป็ดคือ
นี่ใช่ไหม อืม คือใส่ขี้เป็ดแล้วมันขึ้นเขียวดีใช่ไหมครับ
ใช่เขียวนานด้วยแล้วก็ขนาดมันแรงนะนี่
อืม ครับ
ถ้าฝนดีนี่ไม่อยากจะพูด
นี่ก็คือ
น่าจะโอเคไอเนี่ยคือรอดตายจากด้วงนะเนี่ย
รอดตายจากด้วง
ใช่ ผมคิดว่ามันจะไม่รอดแล้ว
ใช่นี่เนี่ยแทงยอดใหม่
ครับผม ครับแทงยอดใหม่
อืม
ก็ถ้าดูทันก็โอเคอยู่
ครับ
โคนเคือนก็ยังน่าคิดว่าต้นนี้คิดว่าน่าจะรอด
เพราะนั้นบางที เวลาด้วงเจาะแล้วเราดึงปุ๊บหลุดเลยใช่ไหมพี่
ครับผมครับ
พอดึงปุ๊บหลุด
อันนั้นคือจบข่าวแล้ว
เออ
ที่ผมเคยถามท่านไปว่าทำไมมัน
ครับ โอ้สีเขียวอยู่เขียวอยู่ขี้เป็ดนะอันนี้
ถ้าแบบนั้นน่ะจบข่าว ครับ ขี้เป็ดขี้เป็ด work มากครับผม
ความรู้ใหม่ว่าขี้เป็ดดี เบอร์ที่บ้านไม่มีเป็ด
ครับ
นะที่บ้านเลี้ยงไก่
แต่ก่อนผมก็ใช้ขี้ไก่สั่งก็เป็นที่เป็นของสระบุรีพวกนี้แหละที่เป็นไก่ฟาร์มแต่ต่อมามันพอดีมีพรรคพวกเขาเลี้ยงเป็ดกันอยู่ใกล้ๆ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยเอามาใช้ดูเฮ้ยมันโอเค
อืมอืม
เขียวนาน
อืม
แปลงผมนี่แหละที่ว่าผมว่าผมโอ้เหนื่อยเลย
ครับ
อย่างที่ผมบอก
ครับอันนี้ก็
เนี่ยนี่ อันนี้ก็โดนด้วงแล้วเนี่ย
อันนี้ด้วงนี่ด้วงไอ้ลักษณะนี้จะเป็นพญานาคครับพี่
ครับเนี่ย ครับ
อันนี้ต้องฉีดพี่กำพลได้ฉีดยาที่ผมส่งมาให้ดูไหมครับ
ฉีดไหม ฉีดนะ
ต้องฉีดเวลา
ฉีดสิ
เราฉีดยาเวลาอย่างเงี้ยมันเป็นคล้ายๆแบบหงอนพญานาคอะเนาะเวลาเรามีด้วงเราอัดยาฉีดลงไปในช่องพวกนี้เลยนะครับ
ครับ ครับ เนี่ย ถ้าดูไม่ทันก็คือจบเนี่ยก็คือเนี่ย
ครับ
นี่คือด้วง
อืม
นี่คือด้วงมันเจาะผมก็ต้องไล่เอาออกแล้วก็อัดยาเข้าไป
ครับ อืม
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เดินดูก็คือเสียไปเลยครับ
ครับ
เสียเลยเหมือนอีกต้นนั้นอีกต้นนั้นน่ะเสียเลย
อืม
เพราะว่าดูไม่ทันเนี่ยต้นนี้ก็ยังลุ้นอยู่
ครับ
ต้นนี้แบบโอ้โหเสียดายมากเลยมันลงแต่ต้นงามด้วยนะ
<laughs> ก็มันงามพี่มันถึงลง
โอ้โหแม่ง แต่คิดว่าน่าจะรอดอยู่ต้นนี้
นี่ ครับ
เพราะว่าอัดยาทันอะไรทันแต่ว่ายังไม่
เออ ครับ
ได้กรีดแล้วก็ต้องกรีดไหมผมคิดว่าถ้าผมจะกรีดแล้วก็เปิดยอดเข้าใหม่
อันไหน ไม่ต้องก็ได้ครับพี่แต่ว่าพี่อัดยาลงไปครับอัดยาลงไปเลย
ครับ อันนี้อัดลงไปแล้วตัวก็ตายแล้ว
ได้ใส่พวกลูกเหม็นใดอะไรพวกนี้ไหมพี่
ไม่ได้ใส่เลย
มะพร้าวยังเล็กอยู่ใส่ได้ถ้าแต่มันก็คือถ้าใส่ทุกต้นมันก็เปลืองนิดนึงเนาะ
ครับ ครับ
คือมันช่วยได้ครับต้นยังเล็กคือถ้าต้นมันเริ่มออกดอกแล้วอ่ะอาศัยพวกนี้อาจจะไม่ดีเพราะมันจะไล่แมลงไปด้วย
ครับ
ครับก็มีโอกาสก็ลองเอาลูกเหม็นมาหยอดที่ใส่ยาแล้วลูกเหม็นหยอด
แต่ต้นนี้ก็ลุ้นว่าน่าจะรอดน่าจะรอดอยู่
ครับ ครับ
เพราะว่ายอดมันยังอยู่
ครับ
ยอดมันยังเขียวอยู่
อืม
ยอดยังอยู่ แต่ว่าน้ำก็ไม่ค่อยเนี่ยดู พอได้หน่อยนึงอ๋อยังไม่แห้งมาก
อืม
ลดประมาณ4 วันครั้งครับตอนนี้
ครับ
ประคองรอฝน
อืม น้ำสำคัญจริงๆมันจะทำให้มะพร้าวโตดี อืม
ที่โดนด้วงผมละเหนื่อยกับด้วงนี่แหละสุดๆเลย
<laughs> อันนี้คือ
อันนี้
อันนี้ก็รอดไม่ใช่เหรอพี่
ไม่น่าจะรอดเพราะยอดไม่ขึ้น
เหรอ
เนี่ย มันลงช่วงปลายหนาวนะมันจะลงปลายหนาว
ครับ ครับ
ปลายหนาวนี่ต้องเดินทีหน่อยนี่ผมเผลอแค่
อืม อันนี้กัดยอดขาดเลยนะครับ
ไม่ถึง
อืม ต้องคอยดู
เนี่ยถ้าเกิดมาเอาไม่ทันนะหยอดยาไม่ทันต้นนี้ก็เสีย
ฮะ ครับ อืม
ครับแต่นี่ก็คือว่าโอเครักษาต้นไม่ได้อยู่
ดีดีดี
โคนเคินก็ดูน่าจะไม่แย่อยู่ต้นนี้
อันนี้ด้วงเจาะหรือพี่เจาะครับ
ด้วงครับ
อืม
ด้วงเนี่ยมันเจาะตั้งแต่ตอนมันเล่นมามันทุกปีไง
<laughs> อันนี้ เจาะตั้งแต่เป็น
มันมาทุกปีมันมาก็เนี่ยตั้งแต่เนี่ยมันก็ไล่ของมันมาอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มันพอมันเริ่มโตมันก็กามเลยขึ้นมา
อืมอืมโอ้นี่อ๋อนี่เนื้อตึงแล้วนี่
ครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเจอขุยมันเนาะ
ครับ ครับ
ก็มันล้วงบางทีก็เจอแมงป่องเลย
ครับโอ้ต้องระวัง
แล้วก็บางทีก็อัดยาเข้าไป
อืม
แต่อย่างเงี้ยมันขุยเก่าไม่เป็นไรถ้าเกิดว่ามันขุยเต็มๆโอ้เศร้า
ครับ รอดอยู่รอดอยู่พี่ใส่ยา ใส่ยารอดอยู่
จะทำยากอยู่เพราะ ต้นไหนตายผมก็เตรียมส้มโอไว้แล้ว <laughs> ส้มโอมาแทรกก็ทำเป็นสวนนั่นนี่เป็น
อืม
มันก็ยากโตมาก
มันก็ผมว่าก็ยังได้อยู่นะครับพี่
ต้นนี้เหรอ
ใช่ ยังได้อยู่พี่กำพลอย่าเพิ่งถอดใจครับ
ครับ
ใส่ยาอัดยาลงไปหน่อยแล้วก็ใส่ปุ๋ย
ไม่รู้ยอดคือมันไม่เห็นยอดแล้ว เลยไม่รู้ว่ายอดมันจะขึ้นทางไหน
เดี๋ยวแทงมาใหม่พี่เดี๋ยวแทงมาใหม่
ครับ
ใส่น้ำใส่ยาหน่อยครับ ยังรอดยังรอดยังรอด อันนี้เป็นอย่างนี้นานแล้วใช่ไหม
ใช่
ยังรอดอยู่ครับถือว่ามันยังคือมันพยายามต่อสู้แหละครับพี่กำพล
ครับ
อยาก ฝากอะไรถึงเกษตรกรมะพร้าวรายใหม่บ้างไหม
มะพร้าวลายใหม่แล้วครับผม
ใช่
ถ้าจะปลูกเนาะผมว่าก็คือเรื่องน้ำเรื่องแหล่งน้ำที่จะลดเนี่ยสำคัญอยู่
ครับ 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 อืม
ถ้าเกิดเพราะว่า ถ้าเกิดอาศัยน้ำฝนอย่างเดียวเนี่ยมันก็ดูพื้นที่เราว่ามันปีหนึ่งมันฝนตกกี่เดือน
ครับ อืม
แต่จริงๆแล้วทางอีสานมันก็ไม่พออยู่แล้วครับต้องมีแหล่งน้ำ
ครับ ครับ
แหล่งน้ำสำคัญมาก ถ้าไม่ได้รดน้ำ2-3 ปีแรกผมว่าไม่ได้ผลเอาตรงๆนี้ต้อง
ก็โอกาสน้อย
ครับ3 ปีแรกนี่ต้องดูแลต้องแบบอัดน้ำต้องมีน้ำมีอะไรแบบจริงจังอ่ะถ้าทำจริงจัง
ผมว่าถ้าเกิด คือผมคิดว่าถ้าเราจะทำใช่พี่กำพลพูดถูกถ้าเราจะทำจริงจังมันควรต้องมีน้ำครับพี่แต่ถ้าไม่มีน้ำนั่นคือเรา
ครับ
ยืมเทวดาหายใจ
ครับ
นะปล่อยฝนฟ้าเทวดาเลี้ยงไปโอกาสจะประสบความสำเร็จก็ยากแต่นี่ถือว่าพี่กำพลก็ขยันแหละนะเดินรดน้ำทุกต้นดูแลมาได้3
ครับ
ปี กี่ต้น 200-300 ต้นเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแล้วคิดว่า เอาแหละน้ำเราขาดบ้าง5 ปี 6 ปีได้ผลผลิตพี่
ครับ
เป็นกำลังใจให้แล้ว กลัวไหมว่าจะขายไม่ได้ครับ
no ไม่พอแผนมันมีอยู่แล้วคือมันไม่มีของขายอย่างเดียวตอนนี้ผมว่านะคือผมไม่เคยกลัวว่ามันจะขายไม่ได้อีมะพร้าวเนี่ยมันทำอะไรได้เยอะมาก
ครับ ใช่
product ที่มันจะออกจากต้นมะพร้าว
ครับ
คือไม่เคยกลัว
คือมีลูกค้าบางท่านนะครับบอกว่า
ครับ
เนี่ยช่วงนี้ปลูกมะพร้าวกันเยอะปลูกกันเยอะปลูกเดี๋ยวมะพร้าวราคาก็ตก พี่กมลคิดยังไงครับ
ผมก็มองมุมใหม่ว่าคือมะพร้าวเนี่ยเราไปทำอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ
เรากินอะไรบ้าง
อืม
ก็คือผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวเนี่ยมันไม่ได้มีแค่กะทิ
ครับ ครับ
มันถ้ามองไปอย่างของผมเนี่ยผมทำอย่างนี้เนาะแผนผมถ้าผมมีถ้ามันมีขึ้นมา
ครับ
สมมติว่ามันไม่สมมุติละอีกสักหน่อยมันก็ต้องมีเมื่อมันได้ผลผลิต
ครับ ครับ
นะครับแผนที่ผมจะทำก็มี1น้ำมันมะพร้าว
อืม
2ไอศครีม homemade
อืม
ผมมีร้านเล็กๆอยู่หน้าปากซอย
ครับ ครับ
แล้วก็มีมะพร้าวอ่อนที่เป็นมะพร้าวน้ำหอมอีกแปลงนึงก็ไปเสริมตรงนั้นขายแค่ขายหน้าบ้านนี่ผมก็ว่าน่าจะพอได้ละ
อืม อืม ครับ เหลือ
คือค่ากับข้าวเหลือๆทำแบบ
เออ ไม่พี่ไม่ได้ข้าวนั่นเหลือนะเอาจริงๆครับ
คือทำไมผมปลูกมะพร้าว เพราะว่าผมคือตอนนี้เราแข็งแรงเนาะ
นี่กำลังจะถามเลยว่าทำไมถึงปลูกมะพร้าว
เราทำอะไรได้เยอะแยะนะตอนเรามีแรงอ่ะ
ครับ ใช่
เราจะทำไร่ที่มันแบกหามอะไรเราก็ได้แต่ที่ผมปลูกมะพร้าวผมก็เพราะว่า
ครับ
ไอ้นั่นคิดนะ
ครับ
มันก็โตไปเดี๋ยวถึงเวลามันก็ออกลูกเราไม่ต้องทำอะไรหรอกก็หล่นปุ๊กลงมาก็เก็บไปทำนั่นทำนี่ไปพอได้ค่ากับข้าวค่ายาค่ารถไปหาหมอแค่นั้นแหละความคิด
อืม อืม อ่า ครับ เมื่อเราอายุเยอะขึ้น
ใช่มัน
มันมีผลผลิตทุกเดือนครับ
ถูกแล้วมันไม่ต้องทำงานหนักไง
อืมอืม
คือมันถ้าเก็บมะพร้าวอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ไปทำผลิตภัณฑ์ที่เราทำในร่มมันทำได้
อืม อืม
เป็นการวางแผนระยะ
ครับ
กลางๆยาวๆผมว่าโอเคอยู่สำหรับคนจะเกษียณ
ผมว่า ยอดเยี่ยมมากๆเลย ขอบคุณพี่อำพลมากๆเลยแล้วก็
ถ้าผมจะบอกว่า
ครับ
ทำไมผมปลูกมะพร้าว
ครับ
แบบกวนตีนเลยนะ
เอาคนตีเลยพี่คนตีเลย
กวนตีนเลยนะเอาไว้ล้างหน้าพวกเรานี่แหละ
<laughs>
ผมถามหน่อยใครไม่มะพร้าวมันล้างหน้าทุกคนจริงๆเพื่อนผมบอกแล้วผมเอาแบบฮาๆเนาะ
เออ
เวลาเพื่อนบอกมึงตอนนี้ถ้าเกิดมึงเป็นอะไรมึงไม่ต้องห่วงนะมะพร้าวกู
มะพร้าวมีเอาของกูเลย
เดี๋ยวกูล้างหน้ามึงได้
มึงไม่ต้องกลัวมะพร้าวไม่มี
ไม่ต้องกลัว
ช่วงนี้มะพร้าวขาดนะเรื่องนี้มะพร้าวขาดนะครับมะพร้าวแพงมากช่วงนี้ มึงมามะพร้าวสวนกูนี่
ใช่
โอเคนะครับก็ขอบพระคุณนะขอบพระคุณพี่กำพลที่ให้ผมมาเยี่ยมเยียนเนาะ
ครับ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 ขอบคุณมากนะครับผมอุตส่าห์แวะมาเยี่ยมมากันเพราะว่าก็คิดถึงกันอยู่ก็มันไม่ได้เหมือนว่าเป็นคู่ค้าหรือว่าเป็นเพื่อนผมก็ถือว่าผมปลูกมะพร้าวผมก็ได้เพื่อนเพิ่มคนหนึ่ง
แล้วก็ให้มาถ่ายคลิปนะ ได้ ครับ ครับ นะครับผมก็เหมือนกันผมก็จริงๆพี่กำพลผมอยากสร้างเครือข่าย
ครับผม
ผมพี่กำพลเห็นที่ผมไปประชุมมาใช่ป่ะ
ครับครับ
คุยเรื่องเครือข่ายชุมชนเครือข่ายอันเนี้ยถ้าเราจับเครือข่ายได้วันนี้มีเหล่าเสือโก้ก
ครับ
ใช่ไหมผมอ่านถูกใช่ไหมเหล่าเสือโก้กแล้วก็เมืองใช่ไหมฮะเมืองอุบล
ครับครับ อ่าอ่า ครับ
โขงเจียม
ครับ
แล้ว อะไรเมื่อกี้ผมผ่านมา ละหารทรายบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
คือเนี่ยเฉพาะที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับโซนอีสาน
ครับ
3-4 แปลงเนี่ย เกือบ100 ไร่แล้วครับพี่100 กว่าไร่ไม่เกือบ100 ไร่เฉพาะของท่านรองก็หลายสิบแล้ว
อืมอืมครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจับเครือข่ายได้ผมว่า มะพร้าวอีสานไม่น้อยหน้าใครแล้ววันนี้ที่มะพร้าวอีสาน คนอีสานที่วิ่งไปหามะพร้าวแถวบ้านผมนะพี่กับผลรู้ไหมทุกวันนี้ยังมีเลยนะครับ
ใช่ตอนนี้อุบลก็เนี่ยตลาดขายส่งนะครับของอุบลก็คือวิ่งมะพร้าวใต้ครับคุณมาใช้กัน
ครับ ครับ ไม่มีเลย
ครับผมก็คือมะพร้าวที่จะมะพร้าวพื้นบ้านนี่ก็คือแค่ป้อนตลาดชุมชนนะครับที่วิ่งวิ่งกันอยู่ก็ไม่พอก็ต้องไปวิ่งตลาดหลักๆส่งก็คือยังเป็นมะพร้าวใต้กันอยู่ก็ยังไปวิ่งกันมาเป็นรถ10
ครับ ครับ
ล้อรถ10 ล้อ
ใช่ไหม
ครับผม
นี่แล้วของพี่ก็เป็นมะพร้าวจากแปลงของทับสแกนะครับก็ลูกใหญ่ถ้าดูแลดีๆให้น้ำดีๆ เดี๋ยวผมส่งรูปของที่แปลงนู้นให้ดู
อย่าส่งมา
ฮะ
อย่าส่งมาผมใจจะขาด
อย่าส่งมา โอเคโอเคโอเคขอบพระคุณพี่กมลขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับก็อย่าลืมนะฮะถ้าหากว่าชอบใจอยากรู้เรื่องราวดีๆผมก็จะแวะเยี่ยมแปลงเพื่อนๆที่เราเอามะพร้าวเรามาปลูกก็จะมาเล่าสู่กันฟังอย่างวันนี้พี่กำพลคุยเรื่องการดูแลด้วงการให้ปุ๋ยขี้ปงขี้เป็ดอะไรซึ่งผมก็เพิ่งรู้สึกเดี๋ยวต้องไปลองดูแต่บังเอิญเราไม่มีขี้เป็ดเนาะเราใช้ขี้ไก่อยู่นะฮะ
ครับ
ก็เพื่อนๆที่มีเป็ดอยู่เยอะๆก็ไปใช้ขี้เป็ดลองดูนะครับและไงก็อย่าลืมนะฮะกดติดตามไว้ที่โลโก้ตรงกลางนี่เลยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับมะพร้าวสำหรับผมวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามชมสวัสดีครับพี่กำพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม